I like. I've been to Prague a few times. Very nice.
เนาะ
อยากอยากอาบน้ำเลยอ่ะ
จริง <laughs> ทำโอ้
<laughs> เมื่อกี้หนาวใช่ไหม
เท่าไหร่ก็
ห้าสิบ
อันละห้าสิบใช่ปะ
ขออันนี้อันนี้อันนี้ขอให้มา
นี่ค่ะทุกคนมันคือไข่ลวกนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kimmi Channel นะคะ <laughs> นี่ก๊อตนะคะทุกคน ตอนนี้ครีมอยู่ที่อะไรนะก๊อตปางช้าง
เออไป
ปางช้างปายนะคะ ซึ่งเราจะพาทุกคนมาดูช้างนะคะ
ผู้ใหญ่กว่าที่หน้า
เนี่ยค่ะทุกคนโอ้น้องช้าง คือเห็นแล้วน่าสงสารมันอะเหมือนแบบ มันไหว้เราอะเวลาเราให้กล้วยมันอะไรเงี้ยรู้สึกสงสารมันอะทุกคนเนี่ยใช้ดูตัวใหญ่มาก นี่ค่ะทุกคน
Okay.
<laughs> 台湾像这样的吗？
Hi.
<laughs> 你不喜欢？
<laughs>
可以领一下。
嗯，
<laughs>
啊，不会啊，他们会把它放掉，不会说一直都关在这里。
嗯，
So go ahead.
ตัวใหญ่มาก
To us, and that's how we get them to go everywhere.
อื ม อื
They, they follow banana.
ม
Easy. Yeah, exactly.
มันของกิน
We, uh, we as a man, we understand it. This me? Okay. So, um,
อ้าว ทุกคนคือน้อง ช้าง แบบตัวใหญ่มาก
um, small group. You had a big group with you last time, I think.
แล้วมันคือว่ายอ่ะ
No, but it was, I think it was a bigger, like,
ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่สงสารมันทุกคนเราจะเอาอาหารของช้างคือ
was that it before? Oh,
ยี่สิบบาทนะคะจะเป็น
Ugly look like, right?
กล้วย
Egypt, Egypt. I'm sorry, I'm sorry.
แล้วก็มีอ้อย
I meet a thousand.
เราจะไปให้ช้างกัน
Um, Czech Republic. I like. I've been to Prague a few times. Very nice. I want to. Yeah, I know, I know, I know. I thought you were from Russia. I'm sorry. I just remember the face. I remember the face. We had uh sorry, is that that's like offensive nowadays? <laughs> Sorry. I meet people from all over. I had two people. I had a um I had these two people on a tour. One was from Israel, and the other, and they take they all take my my Instagram.
ไปเอากระถาง
And I look at them, and this one, he had Free Palestine, everything,
หมดแล้วค่ะหนู พอแล้วค่ะ
and then she was like Israel, and then they were like shocked.
<laughs>
So everyone was like, "Oh, elephants are so great." And then afterwards, I was like, "Oh, they
พี่ ผมว่าพี่ต้อง
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่
ดูเฉยอ่ะ
เออ รู้สึกว่าจะมีแบบพระเอกใหม่หน้าตาดีมาก <laughs> นั่นก็คือก๊อตนั่นเอง <laughs> คลิปนี้ น้ำพุร้อนนะคะ
อืม เลยว่ะ โอ้ย
อันนี้ อันนี้ยังน้ำอุ่นเนาะ
อยากอยากอาบน้ำเลยอ่ะ
จริง <laughs> น้ำอุ่น
เมื่อกี้หนาวใช่ไหม
ใช่ ทุกคนน้ำทานยังเป็นน้ำอุ่นนะ
หัวสั่นเลยอ่ะ
เออ โหทุกคนพี่ฝรั่งเขาแบบ แต่งตัว เขาเรียกอะไร ทรงโจรมาก <laughs> นี่ค่ะน้ำพุร้อนนะคะ
โอ้ครูก็ไม่ได้มานานแล้ว
ตรงนี้ไหนร้อนจัดอ่ะ
ร้อนเหรอ
เปลือกควันขึ้นเลยน่ะ
น้ำอุ่นปะ
ไม่รู้อ่ะ
น้ำอุ่น
คือแต่ละระดับมันจะร้อนไม่เหมือนอันนี้ระดับเล่นได้สำหรับครูนะ
ระดับเล่นได้
ระดับบนมันร้อนคนละระดับอ่าอันนี้คือระดับร้อนในระดับนี้อ่ะเล่นได้
เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่า
นี่น้ำอุ่น อันนี้ขอให้แช่เหรอคะอาจารย์
ให้ ให้แช่หมดเลยทุกบ่อ
อ๋อ ทุกบ่อ
เออให้แช่หมดเลยทุกบ่อใครจะเอาบ่อไหนเออคือรู้ละพี่มาทีหลังจะบ่อนี้ละ
วันนี้ วันนี้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปบ่อนั้นเดี๋ยวลองจับดูว่ามันจะความร้อนระดับระดับกัน แต่ละระดับ
อ๋อ
เขาจะซื้อไข่เหรอเนาะ เออซื้อไหมพวกเรา ไปซื้อไข่ มาต้มไปก้อนไป ต้มต้มเอามาซื้อมาเอาแต่เช้านู้น
ตรงไหนแล้ว ตรงไหน
นู่นเขา
นะเห็นไหม
อ๋อ
ขึ้นไปซื้อข้างบน
ที่ร้านค้าน่ะ
เท่าไหร่ก็
ห้าสิบ เขาอันนี้อันนี้อันนี้เขาให้มาหนึ่งอ่ะเขาให้
อันละห้าสิบใช่ปะ แถมเหรอ
ไม่นะเขาให้
ฮะ
คนไต้หวันให้อันหนึ่ง
อ๋อ คนไต้หวันอ๋อ
ใช่เขาให้
คนไต้หวันให้อันหนึ่ง
เขา คนไต้หวันให้อันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ เนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ฝรั่งอาบน้ำอยู่ คือน้ำมันแบบแช่ได้ทุกอ่างนะคะ แล้วก็น้ำมันจะแบบ ร้อนตามระดับนะคะ ที่เป็นชั้นๆก็คือข้างบนก็คือจะร้อนร้อนร้อนขึ้นไปอะไรอย่างนี้นะคะ ข้างล่างไหลลงมามันก็คือจะเย็นนะคะ มันแบบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เย็น นี่ค่ะ อันนี้คือน้ำพุร้อน อุทยานนะคะ ของปายนะคะ ไม่ใช่น้ำพุร้อนไทรงามนะ น้ำพุร้อนไทรงามคุณก็ไม่เคยไปนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือเป็นอุทยาน คือที่แช่น้ำนี่ คือคิมชอบตรงนู้นสุดอะทุกคน มันรู้สึกแบบว่า มีหินให้เรานั่งอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็ใส่รองเท้าผ้าใบมาไม่อยากลงน้ำ เนี่ยทุกคนตรงนี้สวยนะ เดี๋ยวเรามาสัมผัสดูว่าน้ำตรงนี้มันจะรู้สึก ร้อนในระดับไหนนะคะ มันคืออุ่นทุกคน น้ำอุ่นแล้วนี่คืออาบได้เลยนะ เนี่ย น้ำก็ลึกอยู่ ถ้าลงไปก็ประมาณ เอ่อ เอว น่าจะประมาณเอวอะทุกคนตรงนี้ จะเป็นแบบนี้นะคะ มีตั้งสองบ่อเนาะ โอ้ยอยากเล่นอะ แต่ว่าไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรมาเลย ด้านบนก็มีหนึ่งอัน ค่าบริการก็ มันจะมีราคาแบบต่างชาติแล้วก็คนไทยเนาะ ต่างชาติก็จะแพงนิดนึงประมาณสามร้อยมั้ง แต่คนไทยก็ครึ่งราคาประมาณร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าเป็นนักศึกษาเรามาในนามนักศึกษาเนาะเขาก็คิดให้ สามสิบบาท ถูกเวอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ต้มไข่กันเมื่อกี้อาจารย์เขาซื้อไข่มาแล้ว จะไปดูกันต้มไข่นะคะ ทุกคนเราอยากจะบอกว่าพี่ฝรั่งเขาใส่บิกินี่เล่นอ่ะ คือดี อยากอยากเล่นบ้าง อืมต้นไม้ต้นนี้คือสวย มากนะคะ ไม่กล้าถ่ายติดเขาอยู่หรอ ค่ะบรรยากาศ
เดินเติมบอกกันน่ะ
มันร้อนเหรอ
ไม่ร้อน ไม่ร้อนมาก
ให้อุ่นๆร้อน เอาไม่ใช่เหรอ
เอาไหม
มองเหมือนในเหมือนในมีมอ่ะ
Take clips นะ ทุกคนตอนนี้เราแช่น้ำอุ่นกันนะคะ
อืม
สวยปะ
สุดยอด
ขอเป็นแบบรูปได้ปะ
รูปเนาะ
เอาแนว ตอนนี้เราขึ้นมาถึงที่ที่เขาแบบว่า ต้มไข่ ควันเยอะมาก คืออายน้ำไม่ใช่ควัน เดินขึ้นมาจาก ห่างจากที่เขาเล่นน้ำประมาณ สองร้อยเมตรมั้งประมาณนี้นะคะ เรามาเข้าไปนะคะใกล้ถึงแล้วแหละ โอ้ยทุกคนคิมชอบอันนี้มาก รากไม้ไม่สวยอ่ะแม่ ทุกคนเห็นอายน้ำไหมใกล้ถึงแล้ว
ไม่มาไม่มาก็เปลี่ยนไปเยอะเลยเนาะ ไม่มาไม่มาก็เปลี่ยนไปเยอะ
อ่า
Fifteen minutes นะ Fifteen minutes
สิบนาทีเหรอคะอาจารย์
สิบนาทีเป็นไข่ลวกๆอ่ะไข่แบบ
ฮะ
แบบถ้าไข่ต้มอ่ะเมื่อกี้แล้วฉันจับจริงๆอ่ะห้านาทีจะได้กินไข่ลวก สิบนาทีฉันว่าเนาะน่าจะโอเคนะ
ไข่ต้ม
ก็ก็เราสิบนาทีนะก็
สิบห้าออนเซ็นวะ สิบห้าออนเซ็นวะครับ
สิบห้านี่
โป่งน้ำร้อนท่าปายอ๋อชื่อโป่งน้ำร้อนท่าปาย อันนี้ของเราเหรอ
อืม จับเวลาจับเวลาละ
กี่นาทีละ
หนึ่งนาทีสองนาทีอ่ะ
<laughs> สองนาที
โลกเนี่ยเวลาเคลื่อนที่ในใต้แผ่นเปลือกโลกมันมีอันนี้
อืม
เนาะมันเคลื่อนที่มันก็ดันดันเนาะดันเป็นอันนี้
ใช่
ถ้าดันเป็นนี้ก็เป็นภูเขาไฟเห็น
ดันเป็นน้ำร้อน
อืม
หลุมยุบที่ปางมะผ้าไหมเออนั่นน่ะอันนั้นคือภูเขาไฟเก่านะ
อ่าครับ อืม
ไม่มีไม่มีแล้วอ่า
ว่าแล้วว่าแล้วประเทศไทยจึงมีภูเขาไฟเพราะว่า
อ่าทำไมเราเกิดแผ่นดินไหวเนาะ if the เนาะ
อืม
ถ้าว่าโลกเกิดงี้แผ่นดินก็อืม
อืม
โลก
อืม
โลกแตกเหรอ
<laughs>
Is there any earthquake here?
<laughs> อันนี้คือ
Earthquake?
อ๋ออ๋อ yeah yes
อาจารย์ไต้หวันที่
Really?
yeah yeah uh in แม่ฮ่องสอน
ที่เป็นอาจารย์ไต้หวันนะคะชื่ออาจารย์ห
yeah
มิง
many time uh many time
Many times. How strong it is?
uh, because I think uh near the like a center
Mm-hmm.
if you don't like like this you put it again
โอ้
อ๋อมันเป็นไข่ลวก
inside มันเป็นไข่ลวกอ่านี่ taste นะ taste one
ยังไม่สุก
อ่า
ลงก่อน
มันยังไม่
if you don't like 아니었어?
มันต้องสิบห้าใช่ไหม
อ่า use only fifty or not fifty <laughs> fifteen minutes
ยังไม่ ชิม
<laughs> fifteen minutes then done like this
อ่ะ
if you need well done uh, I think twenty twenty minutes you need well done
อ๋อ อ้าย ร้อน
ร้อย
well done นะ
โอ้โหอันนี้ใหม่
นี่ like this like this if you like uh, if you like like this well
เลย
내기는 훌륭하니까 이 기로 해야지.
oh very hot oh you
아우
อาจารย์ก็ทุบกับนี่ใช่
<laughs>
รอโทษได้ไหม
นั่นนี่ไม่นี่
อืม <laughs>
ทำให้ อ๋อแล้วอยู่ไปแช่อีกเลยไป
มันยังไม่สุก
เอาใช่
ไปแช่อีกอ่ะ
นี่ค่ะทุกคนมันคือไข่ลวกนะคะ มันไม่สุก
จุ๊บไม่ต้องใส่ซอสคือต้องลองชิมไม่ต้องใส่ซอสมันจะมีเค็มๆน่ะอยู่ด้วย
เค็มๆจากน้ำอ่ะ
ไม่ใช่จากน้ำนะจากไข่นี่แหละ และนี่คือไข่ใหม่นะถ้ามีไข่รสชาติแบบนี้คือไข่ใหม่
เออมันมันก็กลิ่นไข่เลยนะ
เออมันจะเค็ม เออมันจะมันจะเค็มๆหน่อย
ไข่ไข่มันเค็มเหรอคะอาจารย์
อร่อยค่ะ
อร่อย
<laughs> ชิมไหม
It's good, huh? It's like boiled eggs. <laughs> We, we feel some solidarity.
How to know?
เส้นทางแบคทีเรีย
หึ
เส้นทางแบคทีเรีย
คืออะหยังวะ
เส้นทาง
เส้นทางแบคทีเรีย
ได้ได้ได้
ต้มไข่
ยังยังไม่เอาอีก
<laughs>
เดือดจนแบบว่าหิน
หินขาวหมดเลย
ยังงงว่าข้างล่างคือต้นไม้หรือว่ามันเป็นต้นต้นต้นแบบนี้เฉพาะด้วยเราสามารถขึ้น
โอ้ สามารถอยู่ใน ก็ตรงนี้มันไม่มีน้ำ
มันไม่นั่นมั้งมันไม่ร้อนแล้วก็ ไม่มี
ทางดีๆไม่เดิน
ต้องวิบาก
ชอบลำบาก
วิบากทุกที่นะ
ทางดีเหมาะกับคนมีทางไม่ดีเหมาะกับเรา
<laughs>